เฮ้ย ต้องถอนหายใจก่อนเลยนะ เพราะว่า คือกูไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำ คือปกติ เอ้ย ไม่ใช่ปกติ คือที่กูจะคิดเอาไว้ก็คือกูจะรอร่าง Dark ก่อน ที่มันเปอร์เซ็นต์สูงๆอ่ะ แล้วก็ค่อยทำ แต่สุดท้ายก็ ปิดมาแล้วนะครับผมในราคา 5,000 เพชรต้นๆนะฮะ 5,000 แบบอาจจะ 5,000 เป๊ะไม่ก็ 4,500 เอ้ยไม่ก็ 4,950 เพชรนะ ก็ประมาณนั้นนะ โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวจี้นี้ดีกว่า จี้นี้เนี่ยมีชื่อว่าค้อนของราชาที่ถูกเนรเทศ skill ก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามย้ายเกิน 2 ครั้งใน 1 turn จะส่งไปเกาะร้าง 80% ละ และเมื่อก่อสร้างโอกาส 40% ที่จะย้ายตัวเราไปยังพื้นที่ว่างแบบสุ่ม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันเลยดีกว่าว่าเราจะเล่นตัวละครอะไรกันบ้าง ซึ่งตัวละครที่จะมาเล่นเนี่ยก็จะมีประมาณ 3-4 ตัว นะฮะ ก็ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัวหลักของเราเลยก็คือ Dark Sid เป็นตัวละครที่ เหมาะกับพวกตระกูลค้อนนี้อยู่แล้ว คือใส่ไปก็โหดอะ ถ้าเราเกมโอจริงๆถ้าเป็น Dark Sid จริงๆ ถ้าเราเกมโอจริงๆคือไงก็โหดอะ จี้เนี้ยบอกเลยโคตรโหด ก็เซตจี้ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครอีกตัวนึงกันเลยดีกว่า ตัวที่2ก็จะเป็น Dark Dion นะฮะ ก็ตัวละครแต่ละตัวที่เรามาใช้กับจี้คอนี่ก็คือ เป็นตัวละครที่ เขาเรียกว่าอะไร ต้องการสร้างเมืองบ่อยๆ แล้วจะเป็น skill และจะมี skill พิเศษเพิ่มมานะฮะ ตอนที่เราสร้างเมือง ตัวที่3ก็จะเป็น Evil Kimun ที่อยากเอามาใช้ก็เพราะว่า เอ้ย เดี๋ยวลืมใส่จี้เฮีย ใส่อะไรดี ที่อยากจะใช้ เอจี้นี้เนี่ยเพราะว่า เขาเคลมไว้ว่ามัน เอามาเล่นกับคีมุนนะฮะ เราก็เลยเอามาใช้กับคีมุน ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยที่เราใช้ก็คือ Evo Dailit นะฮะ เพราะว่า ก็เหมือนกับไดออนเลยนะ เพราะว่ามันมี skill ในการขุดเมือง เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกเลยดีกว่าก็คือน้องดักซิตของเรานั่นเอง นี่ไปกันเลย ตัวแรกที่เรามาเจอนะก็คือมาโยสีเขียว อีโวเจ้าหญิงมาโยนะ อีกฝั่งได้เริ่มเป็นคนแรก อุ๊ยเขามีจี้ด้วยจี้ใหม่นะ อีกจี้หนึ่งของเพื่อนของเราก็คือ จะเป็นเหมือนเป็นลิงอะ อุปกรณ์เขียนว่า Double Wing นั่นก็จะมี skill กระโดด แล้วก็ skill Double Wing นั่นแหละ มีบอลทอง มีบัตรเชิญหลุมดำ อุ้ย แล้วก็มีหมวกเกียวน่ารัก เอาไม่ใช่หมวกเกียวธรรมดา โอเคตายละ เดี๋ยวเราจะทอย12ไปด้านหน้านะ โอ้ยออก10แต่ว่าเอ้ยอันนี้มันจะทำให้เราเบิ้ลได้เหรอ เป็นออฟของมัน เพราะว่าฉันรีหามานั่นเอง ยังไม่ติดนะยังไม่เห็น skill นะโอ้เห็นละมา มันก็ทำการย้ายเราไปพื้นที่ว่างแบบสุ่มนะฮะ ทอย2โอเค แล้วก็ผุดไม่ใช่ผุด ยกเว้นข้ามทางแล้วก็ไปยังพื้นที่ว่าง แล้วก็เด้งไหมเด้ง แล้วก็ไปยังพื้นที่ว่างอีก เนี่ยคือมันรัวจริงอ่ะคือมันโหดแบบ โอ้โห ถ้าขนาดนี้มึง nerf เหรอ เนี่ย <laughs> nerf เลยแต่ถ้าเจอกับตัวละครแนวแบบเดี๋ยวค่อยพูดในตานะ ไป ถ้าสมมติว่าเราไปเจอตัวละครแบบ ที่มันมี skill ในการ กันไม่ให้ฝั่งตรงข้าม victory อ่ะคือยาก ยากจริงๆยากแบบยากจริงๆอ่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาเจอกับ Evil Immortal Mimian นะหรือ Mimian สีเขียวนั่นเอง ถามว่ากลัวไหม โคตร <laughs> โคตรแบบ โคตรอ่ะ2โอเค อันนี้ติด ดึง อุ๊ย เฮ้ย3เฮ้ย จบเลย หนีดิเหี้ย ไป หนีหนี ไป เอา โอเค โอเค เรามาอยู่กับไดออนในด่าน ราชามาเบิลนะฮะ เราก็มาเจอกับออโรราโรโจอีวะเฮ้ยออโรราโจอี เซจี้ก็ประมาณนี้เลยก็ขี้เกียจอ่านโอเค ประมูลเหรอ ขออนุญาตปฏิเสธแล้วกันนะ2ในบอกปฏิเสธไง ปฏิเสธแน่นะวี หุยอีกฝั่งเปแบบโคตรเยอะ โอเคนะเราจะทอย10เป็นด้านหน้านะ เราจะ สร้างเมืองเล็กๆเอ้ย ติด ประมาณนี้แหละ ก็จะผุดแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นดอกเห็ดเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ อุ้ยลืมคิดเลยเรื่องนี้ ลืมไปเลยว่าเราแบบสามารถคอมโบกับ พื้นที่พิเศษได้แต่แบบนี้มันไม่มีพื้นที่พิเศษเนี่ยเข้าใจปะ เบี้ยมไม่ติด60%ละ ย้าย turn ย้ายเริ่ม turn ย้ายเริ่ม turn ไม่ติด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะสู้จนตัวตาย ย้าย ไปไหนดีนะแบบนี้ดีกว่า เราจะสู้ ไม่ย้ายอ๋อไม่มันไม่ติด11ออกเก้า ไปไหนก็ได้เหรอเรามีออกก่อปะ ไม่มี เอ๊ะ นี่ไงมีออกก่ออยู่ ขออนุญาตปฏิเสธ เพราะว่าอีกฝั่งก็ชนะอยู่แล้วแหละ ปึ๊บย้ายไปพื้นที่ว่างแบบสุ่มมาตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ผุดได้ปะผุดแล้วชนะเลยอย่างเงี้ย ไม่ผุดแฮะ สีได้ปะ แหลกนิดนึงนะเพราะว่า มือถือกูกากอะ แบมโอเคจบ ไป เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลยเดออน โอเคฮะตอนนี้เราก็มีอยู่กับน้องคีมุนในแผนที่อะไรวะ แผนที่ มัลติเวิร์ส แล้วก็มาเจอกับอีโวอาชานะ เป็นตัวละครที่ดูเก่านะแต่ก็เก่า แบบเตะปีดังเตะดังปั๊บปั๊บไม่ใช่ ปึ๊บ12ได้ปะ ย้ายหน่อยพี่ เบม โอเค ไม่แย่ อีกฝั่งมีทางด้านหลังไหมไม่มีนะเราจะวางมันนี้ สีได้ปะด้านหน้าสีโอ้ยออก3ได้เลยโอ้ออก5เชี่ย ได้การนั่งฟ้าเก็บไว้ก่อน นี่นะฮะอีกฝั่งมันก็จะไม่สามารถที่จะวาร์ปได้แบบนี้เลย ถ้าเขาวาร์ปปุ๊บเขาก็จะ โดนเราผลักไปอยู่เกาะร้าง ไม่เรียกว่าผลักหรอ เดี๋ยวเราจะไม่วาร์ปดีกว่าเพราะว่าเราเป็นดารา กะสอง สาบไหมสาบ เก็บมาเบิลมาเลยจ้า เอาเงินมึงมา มานี่แล้วก็2ได้ปะอีกทีนึงวันมอวันมอออก4ลืมพูดเรื่องเซจี้ไปเซจี้ของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้แล้วนะ โอ้ย ก็ถ้าใครอยากเล่นตามก็ เซตนี้เลย ไปไหนดีไม่ไปดีกว่ารอกลับเมืองเอ้าไม่ได้กลับ เซจิก็โอ้ยค้างประมาณนี้นะฮะ เซจิประมาณนี้โอเค อย่าไปสนใจกับลายเซ็นเรานะเพราะว่า มันเป็น เรียกว่าอะไรอะ ช่างแม่งมัน เก็บเงินอีกทีนึง สุดท้ายจี้ใหม่นี่ก็ไม่สำคัญเลยกับน้องคีมุนนะตัวนี้ก็ค้างด้วยขออภัยนะ โอเคฮะในตอนนี้เราก็ไม่อยู่กับน้องไดลิสในแผนที่สเก็ตบอร์ดนะเราก็มาเจอกับดาร์กซิด โอ้ มา ลำละ ลำเลย ไม่รู้จะเหมาะหรือเปล่านะแล้วกูมาเลือกแผนที่นี้มันเป็นแผนที่ที่ มีบล็อกมีพื้นที่เยอะมากๆเลยนะ ไม่เหมาะกับไดลิสโคตรๆแต่ถามว่ากูแคร์ไหมไม่แคร์ ไม่แคร์ค่ะ เฮ้ยแล้วลืมนะ กูว่าแล้วกูลืมเอาอะไรมา <laughs> กูลืมเอาเลมอนเตอร์มา <laughs> ตอนนี้กูสงสัยว่า มันเอาจี้นี้มาทำไมอ่ะ ทั้งที่มันต้องเป็นตัวละครที่สร้างแลนด์มาร์คเว้ยมึงไม่ต้องเอาจี้แบบ ไม่ต้องเอาจี้ขัดตัวเองมาแต่ไม่เป็นไรแล้วแต่เขา มันไม่ใช่ตัวเรา เราก็อย่าไปเสือกเขามาก <laughs> ขอโทษได้ปะล่ะ โอ้ยค้างอีกกระตุกมากตอนนี้ แบมไม่ติด สอง เราเบิ้ลสองรอบแล้วนะ ตาต่อไปเราก็จะ แปดได้ปะ เอาหกไม่เป็นไรอะไม่แย่ไม่แย่ แบม เป็นเมืองเป็นเมืองไหมเป็นมุมเว้ยไม่ใช่เป็นเมือง เรามีโอกาสโดนจบได้นะถ้าอันนั้นไม่ได้ผุดโอเคผุดสวย ลุ้นให้ตัวสูตรเจ้าของที่ดินผุดเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องวาร์ป โอเคสวยอ่ะอีกฝั่งมีนั่นปะ โอเคไม่มี แต่ว่าถ้าเขา ดักโอ้ยดักเหี้ยกูก็แพ้แล้ว ดัก ทำงานขอบคุณมากครับ เป็นมุมเป็นมุมเป็นมุมอะไรก็ได้อะแล้วแต่มึงอะ แบม สอง โอเคสองได้อยู่โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นแล้ว เป็นมุม เป็นมุม ดาร์คซิดบอกขนาดนี้มึงจบเถอะ เดี๋ยวฉันสั่งคอให้นะดาร์คซิดตรงนี้ดีกว่า แบมจบโคตรแหลกไปหนีเกือบแพ้แล้วดาร์คซิด โอเคฮะการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ ตัวละครที่น่าใช้กับจี้ใหม่มากที่สุดก็น่าจะเป็นดาร์คซิด รองลงมาก็ สองตัวเนี้ย แล้วแต่คนว่าจะเลือกใช้ตัวอะไร แล้วก็ตัวละครที่ไม่ควรใช้ก็คืออีแกนี่ คือมันแบบ คือจี้อื่นดีกว่านี้ตั้งเยอะอะ จี้นี้นะฮะทุกคนอาจจะเห็นนะมันแบบมันเก่งมันดูโหดอะไรนี่นั่น คือมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ ถ้าเราไปเจอตัวละครที่แบบว่า เรียกว่ายังไงเดีย มีพื้นที่คำสาปเยอะพื้นที่ที่เป็นของเขาอะ มีพื้นที่ที่เป็นสิ่งติดตั้งของเขาเยอะๆอย่างเช่น ป้ายกันบังเกอร์ดาร์คซิดนั่นน่ะมันสร้างเยอะใช่ป่ะล่ะอีกฝั่งสร้างเยอะถ้าเราตกโดนปุ๊บก็คือสร้างอะไรไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างที่ฉันเจอแล้วฉันแพ้มากที่สุดก็คือหมอก คือเจอหมอกไอตัวละครที่มีหมอกทีไรเนี่ย ไม่รอด แบบแพ้อะแต่ว่าในคลิปนี้คือโชคดีนะเพราะไม่เจอตัวละครนั้นเลย ก็เลยแบบชนะมา โคตรโคตรโชคดีอ่ะปกติก็จะเจอตัวละครที่มีหมอกเยอะแยะแล้วมันแบบ คือถ้าเราสร้างเมืองปุ๊บมันก็จะ เด้งไปยังพื้นที่ว่างแบบสุ่มใช่ปะอาจจะเด้งไปยังพื้นที่หมอกแล้วก็ตกหลุมดำแล้วก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ก็ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับการ ใช้จี้ใหม่นะ ก็เป็นยังไงบ้างจี้ใหม่นี้โหดหรือเปล่าก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ในคลิปสั้นนี้เลยนะ <laughs> ไปเถอะกูเหนื่อยละ ไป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 